จ้าจ้าเร็ว เฮ้ยโอ้โหน่ารักมากจ้าเฮ้ยเฮ้ย กล้วยไปกล้วยไป สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะมา แปลงโฉมให้น้องสาวจันเจ้าของเราอีกเช่นเคยนะครับผม นี่โอ้โหชุดเล็กจังเลย ใส่ได้ไหมเนี่ย ลองใส่ดูนะครับ การจับปูใส่กระด้งนะแม่แม่ เออเออ เออ เอาแล้วบัดนี้ เอาแล้วใส่ได้บ่เนาะพี่ปอนนี่เนาะ โอ้ชุดเล็กมาก ใส่ได้บ่ น้อยก็ใส่ได้คือเอาหรอวะ เอาลองให้พี่ปอนใส่คนเดียวมันก็เอาอันใส่คนเดียวไปสิพาใส่สองคน เอา วุ่นวายมากครับวุ่นวายมาก โอ้ เอาแล้วทีนี้เริ่มปฏิบัติการ <laughs> โอ้ โอ้ยน้องสิได้ใส่บ่น้อ ขาหลัง เฮ้ โอ้ยเนาะ เอา โอ้บ่ได้สวยดอกมื้อนี้บ่ได้สวยดอก โอ้ เดี๋ยวไปช่วยพี่ปอนแป๊บนึงนะครับแม่เดี๋ยวตอนเสร็จเดี๋ยวถ่ายให้ชมนะครับผม สวัสดีครับ เวลาผ่านไป เกือบครึ่งชั่วโมงมั้งครับโอ้ กว่าจะใส่ได้นะครับแม่พอใส่ได้แล้วก็เป็นแบบนี้ครับ งอนครับ อยากถอดครับ อยากให้น้องหัดใส่ไว้จะได้ชินนะครับแม่เอา ใส่ไว้จะได้ชินเจ้า เดี๋ยวก็ได้ใส่ชุดสวยเหมือนพี่ดาวนะครับ โอ้ย
หูเดียวเลยบ่
ใส่สองหู
บ่นะ
ใส่แบบนั้น อีกครั้งหนึ่งมานี่ น่ารักจะตายเจ้า เดี๋ยวพี่ปื้มเอากล้วยให้กิน ใส่เสร็จพี่ปื้มเอากล้วยให้กิน งอนครับ ตอนนี้ชุดน่าจะเล็กหมดแล้วนะครับแม่ชุดเล็กหมดแล้ว <laughs> โอ้ น้องไม่เจ็บนะครับเป็นหนังยางนะครับแต่ว่าเป็นหนังยางที่แบบหลวมๆนะแม่ๆหลวมๆไม่เจ็บนะครับ อ๋อปอนสีถอดหมวก โอ้ยเป็นวัยรุ่นมันเหนื่อยใช่ไหมจันเจ้า โอ้น่ารักมากจริงๆครับแม่ๆปอนออกจากมุมนี้เมืองเสียวมุมนี้ โอ้น่ารักมากครับโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ โอ้ยมันสิเครียดอีหยังปะนาน โอ้โห เครียดเครียดหลายเครียดหลายโอ้ยเครียดหลายพี่ปื้มเห็นอย่างกับหนูนี่ เฮ้ยน่ารักนะจันเจ้าน่ารักนะ โกรธครับโกรธ โกรธครับโกรธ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 พี่ปื้มพี่ปอนนะครับเอาได้จัดใหม่ให้จันเจ้าสวยๆ
ลูกมากินกล้วยไหม
หากล้วยกล้วยกล้วยพุ่น
สีเหลืองมา
โอ้ยโกรธพี่ปื้มพี่ปอนครับแม่ ปื้มพี่ปอนง้อยังไงทีนี้โอ้ก็แม่บอกว่าให้น้องหัดไงหัดใส่ก็จะได้เวลาไปแห่งานไงเวลาพ่อเรือนพาไปแห่งานก็จะได้ใส่ชุดสวยๆโอ้โหเก็บอันนี้ก่อนบอฟางขาดเบลสุดนะครับ ถ้าไม่ได้อยู่ในกกหลักน่าจะใส่อุ้ยเจ้าปอน
หูเหิน
เอากล้วยกล้วยให้
อันนี้นี่
โอ้
เอานอนกินเอานอนกินเอา
ยนอนกินกล้วยมานี่ตอมใจแล้วคน ไม่อยากใส่ชุดตอมใจแล้วเอาหูใส่ออกดีเอาหูใส่ดีๆก่อน
เอานี่กินนี่ก่อนเนาะ
เอาตอมใจแล้วโอ้ยต้องป้อนกล้วยเอาบ่นี่เห็นดีๆดึงไงมัน เห็นมันข่างอยู่ข้างล่างเห็นมัน โอ้ยเห็นได้ดีแบบ
ข้างของเรา นะ
มึงดึงมาก่อนบ่ดึงออกมากสินี่
อ๋อ
น่ารักมากจ้ากันเร็ว
จะสวยก่อน
จ้า เอาจะชุดดีๆก่อนอู้สวยมากท่านี้นั่งพับเพียบ
ไม่ทาย
เอาไม่ถ่ายตรงนี้แหละ
อ๋ออีกทีนะ
จ้าจ้าเร็ว ถึงสีเขียดเวลาหิวก็ต้องเฮ็ดนะเจ้าเนาะ เฮ้ยเอาจ้าไหม
มาแล้วไม่
เอาลุกลุกลุกเอา เริ่มอาละวาดอีกแล้วครับไม่ชอบไม่ชอบหนูไม่ชอบเจ้าเจ้า โอ้มันสิบมาแข้งโพดเจ้าเอ้ย ใส่จังหน่อยแน่ไม่ซี่สื่อมาให้ โอ้โห น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะ
โอ้จ่ารอเลยพันบอก
เอาลูกบอกให้ลูกยาวใส่มือ
ลุกก่อน
ลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมา
เร็วเร็ว
จ้าไปลุกเฮีย
นอนอยู่สละบาน ลุก เอาเหนียวตัวนี้ละจ้า
จ้าสวยสวย
สวย
จ้า
สวยเร็วสวย เอาใหม่เอาใหม่ยืนแล้วเอาจ้าแบบยืนปอน
จ้าจ้าจ้าอันนี้
จ้าสวย จ้า จัดชุดใหม่แล้วก็นอนดี ได้กล้วยแล้วคือสินอนอีกเอาจ้าสวย
จ้าก่อน
เอามึงเปล่าเด็ดกล้วยออกมาสิโอ้โห โอ้โหซิงอ่ะซิงพี่ปอน
จ้าสวยก่อน
โอ้ตัวใหญ่มากอาจารย์เจ้าตอนนี้
สวยลุกก่อนลุก
ดูเทียบกับพี่ปอนยังสูสีกันแล้วนะครับ
ยืนก่อน
ขนาดพี่ปอนอ้วนขึ้นนะ มาอยู่ใกล้น้องเจ้าเป็นคนผอมเลย
ยืน โอ้ ลุกขึ้นก่อนยืนกันเร็ว
โอ้โหเกลียดไรเอาสิคาดเอาหุยคาดมองกัน เอาทาไหม เอาโอ้โอ้เกลียดเอานอน เกลียดหลายเกลียดหลาย เกลียดหลายนะเจ้าเนาะ นอนแล้วเหนื่อยน่าจะเหนื่อยครับหมดแรงแล้วแม่ ก็ใส่ให้มันชิน <laughs> น่ารักมากจ้า โอ้ยชุดเปลี่ยนเบิดละบาทนี่ไผละนอสิซาไข่นอบัดนี้ บอลจับหมวกบอลกล้วยล่อกล้วยล่อ
อันนี้นี่เนี่ยโอ้
ไปแล้วไปแล้วโอ้โห เอ้ยไม่เขียดเอียงปะนั่น ฮะใส่มันชินดี
อันนี้ ปอนไม่ตา
เอา เติมพลัง <laughs> หมดแรงแล้วครับหมดความแสบแล้วครับหมดแล้วครับแม่ ความแสบหมดแล้วครับ น่ารักมากดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหดึงชุดดีๆที่ปอนเนี่ยมุมนี้น่ารักมากเลย ดึงชุดให้มันดีๆข้างหลังอ่ะ ชุดมันดีอยู่แต่ว่าเล็กใช่ไหมชุดมันเล็กใช่ไหม ไม่ตรงนี้ด้วยตรงนี้มันออกมาหลังไงเนี่ยมันต้องดึงมานะนี่ เอานอนบาทนี่ เป็นไงล่ะ
อ๋อเวลานอนหนูแล้วเนาะ
โอ้โหน่ารักมากจริงๆโอ้ยหมวกจัดหมวกสิอ้วนหมวกมันบุบ โอ้โหน่ารักมากจ้าเฮ้ย กล้วยไปกล้วยไป <laughs> บ้านนี้จะทำอะไรต้องมีกล้วยนะแม่เป็นตัวล่อนะครับมีอาหารเป็นตัวล่อ ฝึกโดยการใช้อาหารนะครับ โอ้โหจ้ากันเร็วจ้ากันเร็ว
จ้าก่อน
จ้ากันแล้วจ้า เฮ้ย เอาแล้วบัดนี้เอาแล้วอู้ท่านั่งไง สุดยอดครับสุดยอดนะครับน้องจันเจ้านะครับ
โอ้คอยเอา กิน
น่ารักมากนะครับ
จ้าสวย
เออจ้าจ้าสวยสวยเอออุ้ยนอนจ้าได้ด้วยเนาะ น่ารักอ่ะเอาจ้าสวยสวยไหมเร็ว
สวยก่อน
สวยโอ้ยสุดยอดครับ สุดยอดครับอย่าเพิ่งให้อย่าเพิ่งให้แป๊บนึงเปลี่ยนทางก่อน
เอาสวยสวยสวยอีกรอบนึง
เดี๋ยวรอดูทางนี้โอ
เกลียดก่อน้
ยเขียนซ้ำเดี๋ยวก็นอนอีก
สวยเอาจ้าสวย
สวยเร็ว
สวยนี่แม่
สวยก็เร็ว
ลงไป
สวย เอ้ยขี่โกง
กลุ่มแห้ง
ขี่โกงก้นขี่โกง เออเนี่ยมันอยู่ท่านี้เนี่ย สวย
เอานอนลงเร็วหมูลง
มามุมุเร็วมุเร็ว
หมูลงเร็ว
น่ารักไหมคะ น่ารักไหมคะโอ้ โหปวดแล้วน่าจะนิ่งแล้วเห็นไหมน่าจะไม่เคียงแล้วไม่เคืองแล้วเออจ้า อ่ะไปเอา ถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่ๆครับสวัสดีครับผมจ้าสวยเร็ว
จ้าสวย สวยแม่เธอถ่ายเอา
สวยเร็วสวยเร็วเชียร์สุดท้ายเร็วเร็วเร็ว จ้า อย่าถอดอย่าถอด
ทำเอฟซีเธอถ่ายเร็วเร็วเอาสวย
ไม่ทำแล้ว bye bye ครับ